อืม อืม อืมบ่ตายดอก เนาะอยู่นี่มองแล้วแซ่บนะฮะ อืมมันบ่ขม อืมปกติเนี่ยขมอยู่บ้านบ่กินจักเทื่อพัง อืม
เอาเสื้อผ้าเอามาตากเบิ่งวะ
อืม กราบสวัสดีทุกท่านครับผมซ่องสันต์หาคลิปนะครับผมเด้อ กินข้าวครับมื้อนี้กินข้าวเที่ยงน้ำกัน มื้อนี้พระมเหสีเพิ่นลาบหมู ใส่น้ำลายในจักน้อยเพิ่นเว้าอาศัยว่าได้สดใส่ข้าวเจ้าเพิ่นกินข้าวเจ้ามื้อนี้ผมนึ่งข้าวเหนียว
ได้ปะ
เขาเอิ้นหยังกันบ้านเฮาข้าวไหม้บ่ข้าวคั่วเนาะ ข้าวคั่วเพิ่นคั่วแล้วเพิ่นเฮ็ดลาบหมูเพิ่นเฮ็ดเองใส่อัน ข้าวคั่วโอ้มื้อนี้นึ่งข้าวเหนียวครับ เดือนในผมหาก็กินข้าวเหนียวเทื่อเดียวนี่ลาบหมูเพิ่นเฮ็ดอย่างคักครับผม แซ่บแท้ นี่ข้าวเหนียว พักกัน ครับ อืม
พี่มา
หมักแตงอ่อนๆมาจากสวน อืม อยู่บ้านบ่เคยคิดอยาก <coughs> มาอยู่ในยากอยากผักชีลาวนะ หอม นะอืม อืม นะ ข้าวเหนียวฮ้อนๆครับ หนูกินเดือนละเทื่อข้าวเหนียว
เดือนเสื้อยัง
กว่าเนาะ ปกติกินแต่ ข้าวเจ้า ไม่กินง่ายนะ
อ่าแซ่บมันเนี่ย
อืม อืม ความสุข
กินอาหารบ้านเฮาแซ่บ
อืมสวรรค์นะว่ะ แซ่บเป็นสวรรค์บ้านหน้าเลยว่ะอืม อืมอืม ครับ ข้าวเหนียวหอม อืม มีความสุขนะ ลาบหมูตักเอาแล้วนะ
อืม ไม่เน้นต่อเน้นน้ำ
อืม อืม ตำน้ำหนึ่ง
กินทั้งข้าวเหนียวทั้งข้าวเจ้า
อืมชอบเนาะ อืม
มื้อนั้นคือกินบ่แซ่บข้าวเหนียว
หืม
มื้อนี้บ่คือกินแซ่บ
มือมันบ่ฮ้อนไปเลยน้ำหนึ่งอะปิดไว้ไง อืม ข้ากันเลย มามากับทุกท่าน ชีวิตตั้งแดนบ่มีหยังครับหลายตอนนี้ วันอาทิตย์ก็คือมื้อนี่ เฮ็ดงาน บ่หลายวันอาทิตย์แต่ก็เฮ็ดมื้อละสองสามชั่วโมง แล้วแต่งานวันอาทิตย์นะ ก็พากันออกไปหา ของกินมาเฮ็ดกินแซ่บ ปกติก็หุงข้าวเนาะผัดหมูผัดกุ้งบืดแนวกินนะแต่ว่า แบบสไตล์อีสานนั่นบ่ค่อยมี อือหือ
คั่วเข้ามาเองละ
ข้าวใหม่นี้ แม่ครัวเพิ่นคั่วเองเนาะคั่วเองตำเองมันจะหอมเอาข้าวเหนียวเฮ็ดอะนะ อืม อือหือ ครับ
ว่าสิบ่กินข้าวเหนียว
กินแล้วอืม
อิ่มแล้วอิ่มละ
อืม ข้าวเหนียวหนึ่งมักหลายนึง ข้าวบะปี้ฟ้าแล้วมันแห้ง ผักเนี่ยครบ แซ่บหลีขันยำยำพุ่งแก้มเจ้าของนึกคิด อืม ขันยำพุ่งแก้มเจ้าของแล้วแน่ละ แซ่บครับ <coughs> ผักซีลาวอยู่บ้านกินข้ามเดียวเท่านั้น ไปลาด อันนี้แซ่บคมนะครับ แซ่บ อยู่ด่างถิ่นด่างแดน ซื้อมาจากร้านไทย ผักชีลาวฮะ แซ่บแล้วพันลงอืม
ก็สิประหยัดประหยัด
พันกว่าบาทคือเอา
สองพันคือก็
อืม ได้แล้ว กลัวไม่ได้กินเบียร์กินเหล้า ซื้อมากินก็มีแห้ง
อืม
อืมยำพุงแกงสองเถื่อขันยำพุงแกงสองเถื่อเนี่ยแซ่บ
อิ่มละ คำนึงไปละ
หืม
คำนึงอิ่มละ
อืมกินอะไร
มามา
เอา <coughs> นี่ไปอิ่มเข้าแล้ว
ได้ละ
มาครับมาทุกท่าน นะ กินแบบบ้านๆของผมเลย ถ้าเซตคลิปยังครับ กินข้าวนำกันนะครับมา ครับ
มีแห้ง
อืมเนาะ ปกติไม่เคยกินนะเถอะผัก
อืมใส่หลายเนี่ย
อืม อืม ครับ อืม ข้าวเหนียว ทั้งหิวข้าวทั้งแซ่บเราเลยซะ อืม อืม
โอ้โห
ได้ใจเลย อืม ข้าวเหนียว ก็ <coughs> อยากกินซื้อมืออยู่แต่ว่ามันยาก เพื่อสิลูกหนึ่งข้าวเหนียวถึงอันนี้ข้าวเจ้าเสียบปลั๊กแล้วก็แล้วเลยนะ กินวันหยุดเอา ข้าวเหนียวมีเวลาหนึ่ง ข้าวเหนียวจำนำมัน อืม นี่ครับ
ใส่
ครับ
ใส่น้ำตาลอีกบ่ ที่ใส่น้ำตาลเคี่ยว ใส่น้ำตาลน้ำอ้อยนี่บ่
นั่นหนึ่งกำลังเสียของหวาน สู้เดี๋ยวแก้กิน มาเด้อครับ ทุกท่านอย่าด่ามานะครับเด้อ แซ่บอะไรครับอันนี้ครับ คนต่างถิ่นต่างบ้านได้กินเนาะครับ
กินสังกะ
ปกติไม่เคยกินข้าวลายปะเนี่ยกินขี้อิ่มมันลงแข็งงาม
กินสังกะแซ่บเป็นของบ้านเฮา
อืม อืม แซ่บเลย แซ่บแบบไม่ตอแหลเลยครับแซ่บอยู่ อืม อืม นี่แห้งฮะ อืม สิเป็นจังไดก็ยากข้าวเหนียวนี่ลืมบ่ได้ถึงจะกินข้าวเจ้ามาสองสามสี่เดือนกินแต่ข้าวเจ้า นับได้กินข้าวเหนียวสามเทื่อ เมื่อแล้ว จะนายส่วนนะ อืม ลาบหมูผม อืม
ใส่น้ำตาล
อืมแต่มันแซ่บ ไม่ว่า ว่า คือสิบ่ตายดอก เนาะอยู่นี่มองแล้วแซ่บนะฮะ อืมมันบ่ขม อืมปกติเนี่ยขมอยู่บ้านบ่กินจักเทื่อพัง อืม
เอาเสื้อผ้าเอามาตากเบิ่งว่ะ
อืมอืม เบิด อืม ครับ อืม <coughs> ข้าวเหนียวแพงเลย แพงก็ซื้อกันได้หรอกแต่ว่า มันใช้เวลาหนึ่งคนนะครับ โอ้ครับ คนมันแซ่บครับเด้อ เพิ่งว่าขวัญกันแล้ว อืม อืมข้าวเหนียวกล่องหนึ่งบางไง เบิดผู้เดียว โอ้แซ่บแห้ง คุยลาหมู
โอเค
เอา จังใดขอบคุณทุกท่านนะครับเด้อ ขอให้ร่ำรวยกันนะ <coughs> เดี๋ยวนะครับเด้อสวัสดีครับผม นะ